สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องลุงเอก วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 14:30 นะครับ จะมีมวยช่อง 36 ระหว่างดังอ้อยไม่ใช่เลย ระหว่าง ไอ้อะไรนะ3แทนเทเลคอม กับเลอลาซาน งานนี้ผมคิดว่าจะเป็นงานหนักของ3แทนเทเลคอมนะครับ เพราะว่า3เนี่ยต้องใช้จังหวะฝีมือ ส่วนเลอลาซานเนี่ยเดินบ้างถอยบ้างหยุดบ้างนะครับ จะเป็นงานยาก งานนี้ผมว่า 3จะชนะแบบ คะแนน และค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้3แทนเทเลคอมนะครับ ในการไต่อันดับโลกครั้งนี้ ผมยังมั่นใจว่า3น่าจะอาศัยจังหวะฝีมือ สู้กับเลอลาซานได้ครับ